สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสไนเปอร์ CheyTac M สองร้อย นะครับ CheyTac M สองร้อย เป็นปืนที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยบริษัท CheyTac Intervention CheyTac เข้าสู่สายผลิตตั้งแต่คศสองพันหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน CheyTac เป็นปืนระบบ Bolt Action คือขึ้นลำชักยิงทีละนัด กระสุนที่ใช้ขนาดจุดสี่ศูนย์แปด CheyTac หนึ่งแมกกาซีนสามารถใส่กระสุนได้เจ็ดนัด ระยะที่ยิงไกลที่สุดอยู่ สองพันสามร้อย เมตร เป็นปืนซุ่มยิงที่ยิงได้ไกลที่สุดในโลก จากการทดสอบโดยฝีมือระดับพระกาฬของหน่วยซีล ยู เอส เอ เขาสามารถยิงโดน สาม นัดจาก หก นัดในเป้าบุคคลระยะ สองพันสามร้อยสิบสาม เมตร ความแม่นยำและระยะหวังผลสังหารบุคคลนั้นในระยะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมตร กลุ่มกระสุน สิบแปดถึงยี่สิบสาม เซนติเมตร ที่ระยะ เก้าร้อยสิบสี่ เมตร ทำให้ปืน CheyTac M สองร้อย เป็นปืนสไนเปอร์ที่ยิงไกลและแม่นที่สุดในโลก